ค่ะ วันนี้มาชมเด็กๆในบ้านนะคะ มาดู น้องผาสุกนะคะ เจ้ามืดน้อย ใส่ชุดสีชมพูหวานแหววนะคะ ถ่ายคลิปเอาไว้เมื่อวานนี้นะคะ ว่าจะลงคลิป แต่ก็ไม่ได้ลงนะคะ เอ่อ มาดูเขา เขาจะ มาดูความน่ารักของ ของผาสุกนะคะ แล้วก็มาดูอิงฟ้าที่อยากเล่นกับน้อง แต่ว่า แต่ว่าน้องก็เล่นอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนเขาจะ เห็นไหมคะ ดูท่าทางเขาเหมือนเขาจะกลัวน้องนะคะ ดู เมื่อวานนี้ไปหาน้องหมาจรประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ประมาณห้าโมงเย็น มันมืดเร็วนะคะ หน้าหนาวแล้ว มันจะหน้าหนาวแล้วมันมืดเร็ว กลับมามืดเลยนะคะ กลับมามืดเลย พ่อมาหาที่บ้านก็ไม่เห็นนะคะ พ่อก็เลยเป็นห่วงว่าไปอะไรนานไปอะไรค่ำ พ่อไม่อยากให้ไปมืดค่ำนะคะ กลับค่ำมันก็อันตรายอย่างเงี้ยค่ะ ก็มัวคุยอยู่กับเจ้าของบ้านที่ที่บ้านติดกันกับนุกค่ะ ที่หลังที่ว่านุกอยากได้มาทำเป็นบ้านแมวอ่ะ ที่ที่อยู่หลังบ้านอ่ะ กับเด็กๆกงข้างบ้านอ่ะ บ้านหลังนั้นอ่ะ ที่ไม่มีคนอยู่เนี่ยเจ้าของเขามาทำความสะอาดนะคะ แต่อาจจะยังไม่ไม่มาอยู่หรอกค่ะ ก็เขาก็เลยชวนคุยนู่นนี่นั่นเยอะอยู่นะคะ เขาก็บอกว่าถ้ามีใครอยากซื้อบอกหน่อยนะ เพราะว่าเขาก็อยากขายนะคะ เขาก็อยากขายตรงนั้นนะคะ ถ้าเป็นเดชะบุญจริงๆเนาะ มีมีโชคมีลาภเนาะ ได้ซื้อตรงนั้นเลย เขาจะขายแค่สองแสนนิดๆเองนะคะ สองแสนหน่อยๆนะคะ ตรงนั้นนะ ถ้านุกมีนะ นุกจะทำตรงนั้นเป็นบ้านแมวเลย นุกจะทำให้ดีให้น่าอยู่เลยตรงนั้นน่ะ เขาเปิดให้ดู นุกก็มองไปจากบ้านนุกนี่แหละ มองไปห้องแมวห้องนั้น เออไม่ใช่ห้องไปบ้านหลังนั้น ห้องมันก็ข้างในก็กว้างขวางนะ ทำน่าจะดีนะ ถ้า แต่มันก็เป็นฝันที่ใหญ่เกินไปนะคะ มัน มันเป็นไปไม่ได้หรอก มันเป็นฝันที่ใหญ่เกิน <laughs> ก็เลยเล่าสู่ทุกท่านได้ฟังนะคะ เมื่อวานนี้นุกก็ไปค่ำจริงๆนั่นแหละ กลับ กลับจนค่ำนะคะ พ่อก็เป็นห่วง พ่อก็เป็นห่วงว่ามันค่ำไป มันไม่เหมือนกลางวันจะไปไหนก็ต้องไปให้มันหูตาสว่าง ไม่ใช่ไปกลับไปค่ำๆมืดๆอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็มาโรงเรียนแต่เช้านุกเมื่อเช้านุกตื่น เมื่อเช้านุกตื่นตีสี่นะคะ ตื่นตีสี่เลยหมาบัวขาวเห่า เห่ามากเลย เห่าคนเขามาตากข้าวอยู่ตรงลานตรง หน้าบ้านตรงลานที่ต้นมะขาม คนเขามาตากข้าว บัวขาวก็เห่าโอ้ยรบกวนข้างบ้านเขาเลยจะด่า เขายิ่งไม่ชอบอยู่ บัวขาว เขาจะเห่าดีดีเห็นอะไรเขาก็เห่าอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าบ้านมันติดกันเกินเนาะ เวลาบัวขาวเห่ามันก็รบกวน ข้างบ้านนะ เมื่อเช้านี้ได้ ใส่เสื้อให้ชาเย็นกับบัวขาวนะ เมื่อเช้านี้น่ารักมากเลย เดี๋ยวนุกก็จะลงลงลงคลิปให้ดูนะคะ แต่แต่ตอนนี้ดูภาพไปก่อน ภาพของเขาที่เขาใส่ใส่เสื้อกันนะคะ โอ้ย ยอมใส่เสื้อแต่โดยดีนะ ไม่เหมือนแมวเลยอ่ะ บัวขาวก็ไม่ถอดไม่อะไร ชาเย็นก็ไม่ถอดไม่อะไร แล้วโกโก้ก็กินยาหมดแล้วนะคะ น้องโกโก้ ตาของโกโก้ไม่มีน้ำตาไหลนะคะ ไม่มีน้ำตาไหล ไม่มีเลือดไหล เดี๋ยวอีกสัก เย็นนี้ก็น่าจะเอายาเห็บหมัดให้โกโก้กินแล้วค่ะ ให้เขาได้กิน อ่า มันเป็นยี่ห้ออะไร เนกาด เนกาดเหรอคะ เขาบอกว่ามันดีมากค่ะ ที่โรงพยาบาลสัตว์นะคะ เขาบอกว่ามันดีแล้วมันครอบคลุมพยาธิอะไรยังไงทุกอย่างเลย เขาบอกว่ามันดี แล้วก็เออดี โกโก้ได้กินยาดีแล้วทีนี้ โกโก้ได้กินยาดีเลย เม็ดหนึ่งห้าร้อยยี่สิบอะ จากความเมตตาของผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาน้องนั่นแหละค่ะ บัวขาว เอ่อ เจ้า เจ้าชาเย็นนี่ ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นหมูเด้งแล้วแหละ โอ้ เนื้อตัวเขานี่ตันมากนะคะ อ้วน ขนาดเขาก็กินปกตินะคะ เขาไม่ได้กินเยอะพิเศษกว่าใครเลยนะคะ เขาโอ้ย ดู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 นั่ง นั่งดูน้องเล่นนะคะ นั่งดูน้องเล่นค่ะ ลักกี้นั่งดูน้องเล่น ลักกี้ก็ใส่เสื้อเอวลอยนะคะ มาดูเด็กหน้าบ้านบ้างนะคะ นอนกันเต็มชั้นเลยนะคะ คนละชั้น คนละชั้นเลยนะคะ ดู นอนดูอะไรหน้าบ้านสักอย่างนี่แหละค่ะ อันนี้จะเป็น เจ้าขุนนะคะ เจ้าขุน น้องเจ้าขุนนะคะ อันนี้น้องเจ้านาง โอ้ย เข้าใกล้ไม่ได้หรอกค่ะ เขาเนี่ย เขาคนเนี้ย เข้าใกล้ไม่ได้เลย ยังกลัวเราไม่รู้เป็นอะไร อันนี้จะเป็นน้อง น่าจะเป็นน้องเศรษฐีนะคะ น้องเศรษฐี น้องเศรษฐีกับน้องสีสุขเขาจะหน้าคล้ายๆกัน ดูที่ตรงจมูกถึงจะรู้ อันนี้น้อง อันนี้เจ้าสัวนะคะ เจ้าสัว มั่งมี ใช่ค่ะน้องมั่งมี นี่น้องเศรษฐีคนนี้ที่จมูกดำๆนี่มั่งมีกับเศรษฐีเมื่อกี้นี่น้องสีสุข ก็ชายเย็นเขาก็นอนอยู่ตรงใกล้ๆเด็กๆเนี่ยแหละค่ะ นั่นเห็นไหมคะ สำหรับคลิปนี้นุกก็ต้องขอตัวทำงานก่อนนะคะเพราะนุกทำคลิปเสียงที่โรงเรียนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ